สวัสดีครับ พบกับ Signature News ครับ กับประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมครับ อยู่กับผม RockLee นั่นเอง ซึ่งวันนี้ข่าวไม่เยอะครับ ไม่เยอะ วันนี้ข่าวไม่เยอะ อยู่กันแป๊บเดียวนะครับ แต่เป็นช่วงธรรมดาของเราครับ ที่ตอนข่าวเริ่มเนี่ย เราต้องมาเช็คงานกันนะครับ ว่างานเราดีไหม <laughs> นะครับ เมื่อวานน่าจะเป็นที่เราเน้นๆเลยนะครับ เป็น ไมเนสกิกับทีมของเวียดนาม อันนี้น่าจะชัวร์อยู่แล้ว อันนี้น่าเราไม่เช็คก็ชัวร์ เห็นไหม ยังไงก็สองเกมอยู่แล้วครับ เก็บเก็บกินแหนอยู่แล้วครับ วันนี้ในเว็บขึ้นมาเจอไมเนสกิสรุปสรุปว่าเจอไหม วันนี้ไม่น่าจะเจอนะครับ เพราะทางโกซูนี้ไม่ได้อัพมานะครับ แล้วก็ตามตารางเนี่ยไม่รู้ว่าไม่ได้อัพว่าเจอเมื่อไหร่ด้วยนะครับ แล้วก็ Signature Trust ยังไม่ได้แจ้งมาเลยนะครับ ว่าเราจะเจอไมเนสกิเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งวันนี้มันมีรายการอ่า Star Ladder นี่แหละ เจอกับ หนึ่งสองสาม ครับ นะครับ ต้องรอนะครับ ดีเลย์ใน YouTube ประมาณหนึ่งนาทีนะครับ ผมตอบให้อย่างรวดเร็วแล้วนะครับ คู่ต่อไปที่ผมได้พูดไปเป็น เอ่อ ไอเดียลฟานาติก อ่ะ ตอนนั้นจำได้แล้ว อ่ะ ก็เห็นชัด สองศูนย์ ครับ ต่อมาที่ชัวร์ๆ โฟร์ ซี แอล เค พี เนี่ย ผมก็เดาไว้แต่จริงๆ มันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันครับ มันไม่ได้พลิกหรอก แต่คืนของนั่นเองเสมอนะครับ ก็ไม่เสียหายแล้วกันนะครับ คู่นี้ คู่นี้ถือว่าไม่เสียหายแล้วกันครับ โฟร์ ซี แอล เค พี เสมอนะครับ ส่วนคู่ที่น่าลุ้นที่สุดของวันนี้ Newbie eHome นะครับ ที่ทายว่า eHome เดี๋ยวเช็คก่อนมีกี่เกม ป๊าบ สามเกมกูว่าแล้วนะครับ เฮ้ยจะดูครับ ปากเข้าไป อือหือ จนได้ eHome ครับ ถือว่าเมื่อวานเราพลาดคู่เดียวแต่เป็นพลาดไม่เสียหายเป็นเสมอนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ถูกหมดเลยนะครับ โอ้ย โล่งใจนะครับ ยังไงก็เช็คงานเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็ไปตามงานกันด้วยนะครับ ผมเช็คให้แล้วนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเช็คกันนะครับ มาเข้าสู่ข่าวแรกกันเลยนะครับ Mineski มันบอกเจอกัน tomorrow นะครับ มีนัดเจอกันกินข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจอ่ะ ไม่มี Signature Trust ไม่ได้อัปเดตตารางมานะครับ ผมอยู่ในกลุ่มอัปเดตตารางแข่งอยู่ สักครู่นะครับ เดี๋ยวดูให้อ๋อแต่น่าจะมีในเร็วๆนี้แหละ แต่ตารางมันยังไม่ได้อัพครับ ทางลูกบอลนี่ไม่ได้อัพเลยว่าจะแข่งเมื่อไหร่เลย อืม ไม่ ไม่อัพมาเลย ไม่อัพเลยครับว่าจะแข่งเมื่อไหร่อืม ไม่มีครับ วันนี้มีแข่งตอนหนึ่งทุ่มตรงนะครับ Star Ladder I League ครับ เจอทีม หนึ่ง สอง สาม โบสาม นั่นเอง เราน่าจะไปตบเขาสองเกมติด โอ้ยถุยนะครับ อาจจะโดนก็ได้นะครับ <laughs> ยังไงก็รอติดตามกันแล้วกัน ว่าจะมีแข่งผมภาคแน่นอนนะครับ ติดตามช่องนี้ไว้กด Subscribe ไว้แล้วกันนะครับ ข่าวแรกเลยดีกว่าครับ Dota สอง อัปเดตครับ เมนไซเลนประจำวันที่ ยี่สิบสาม ครับ หรือเมื่อวานนั่นเอง อัปเดตอะไรกันมั่ง ขนาดไฟล์ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เมกะไบต์นะครับ ก็ Chat Channel อัปเดตครับ เมื่อเข้าร่วมช่องสนทนาของ Channel สิงคโปร์หรือมาเลครับ คุณจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับนันยางทัวร์นาเมนต์ครับ ที่กำลังแข่งในภูมิภาคสี่ และมีช่องทางเชื่อมต่อเชื่อมโยงในการซื้อตั๋วการแข่งขันด้วย ก็คือเมื่อเข้าปั๊บก็จะเห็นแบบนี้ครับ มันจะมีเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์จะเป็นอัตโนมัติในการแบบ เอ้ยนันยางเนี่ยจะเริ่มแล้วนะในวันจันทร์เนี่ยซื้อตั๋วยางอะไรเงี้ย มาซื้อตั๋วกดตรงนี้ นะครับนายเฮียนะครับเขาบอกนายเฮียก็ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะเจ๊นะครับ โอเค ยู ไอ Update นะครับ The Daily Sale Tab ก็คือแท็บสินค้าลดราคานั่นเองนะครับ ได้รับการเปิดใช้งานอีกครั้งอย่างนี้ คนที่ชอบซื้อของถูกของเซลล์ครับ มีประโยชน์แน่นอนนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆครับ เพิ่ม Backup Support ครับ ที่จะพิมพ์ข้อความ เอช ที เอ็ม แอล ในช่องสนทนา ซึ่งคุณสามารถเห็นข้อความดังกล่าวที่ด้านบนแล้วนะครับ มีคนบอกว่าเดี๋ยวแพ้บายนะครับ ถ้าวันนี้มีแข่งก็เดี๋ยวมีแข่ง ไม่ เดี๋ยวก็คือต้องรอมันเลื่อนกันแหละครับ ต้องมีการเลื่อนแหละครับ เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะครับ ว่าลูกบอลอยู่ในนี้หรือเปล่า
Connected.
ลูกบอลไม่อยู่นะครับ ยังไงเดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกรอบแล้วกัน เพราะผู้เล่นเขายังไม่ได้บอกว่าแข่งอะครับ
Disconnected.
ผมก็บอกไม่ได้ว่าแข่งเข้าใจไหมครับ ใช่ไหมครับ ถึงเมื่อเหมือนเมื่อวานอะ เมื่อวานอะ เจอ เอส ซี ที อะจำได้ป่ะ ขึ้นไลฟ์อะ แต่มันไม่ได้แข่งนะครับ มันเลื่อน ถูกป่ะล่ะครับ เข้าใจไหม พวกคุณต้องใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆไม่ได้นะ ทำไมพอใจก็ ไม่เปลี่ยนดีกว่านะครับ ข่าวต่อมาครับ London Conspiracy นะครับ หวนกลับสนามครับ จับทีมเด็ดครับ Princess J. Robbie นั่นเองที่นำทัพโดย Baby Knight ครับผม ทีม London Conspiracy ได้ตัดสินใจกลับสู่สมรภูมิ อีกครั้งหนึ่งครับ จะเลย หลังจากที่ทีมก่อตั้งเมื่อมีนาคม สองพันสิบสี่ ครับ ด้วยฟอร์มที่ร้อนแรงครับ แต่กลับถูกยุบทีมไปอย่างน่าเสียดายครับ เมื่อผิดหวังจากรายการแข่งขัน ที ไอ ห้ารอบคัดเลือกนั่นเองครับ อืม ผมรู้สึกตื่นเต้นมากครับ ที่ได้เลือกทีมนี้มาเป็นส่วนหนึ่งของสังกัดเราครับ ผมได้เฝ้าดูพวกเขาอย่างใกล้ชิดมาสักพักแล้วครับ ตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแล้ว และช่วงเวลาเพียงสั้นๆ พวกเขามีความพัฒนาที่ดีกว่าที่ผมคาดคิดไว้ตอนแรกเยอะเลยนะครับ พวกเขาเป็นอะไรที่ลงตัวสำหรับเรามากๆ และผมมั่นใจว่าจะทำให้พวกเขาพัฒนาและเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ภายในใต้ธงของ แอล ซี ได้นะครับ โลฟาครับ ผู้จัดการทีม แอล ซี ได้กล่าวไว้นะครับ และในวันนี้ครับมีการประกาศประกาศกันมาประกาศการกลับมาของ London Conspiracy ครับ อย่างเป็นทางการเมื่อทางสังกัดได้จับทีมเล่นผู้เล่นสุดโหดครับ Princess J. Robbie ภายใต้การนำโดย Baby Knight ครับ เข้าร่วมชายคาโดยประกอบไปด้วยผู้เล่นครับ เจโรปี้ โซเลน บีเวอร์ คัฟค่า แล้วก็ Baby Knight ครับ แล้วก็โลฟาเป็น manager นั่นเอง พวกเรารู้สึกยินดีมากๆครับที่จะเริ่มต้นการเดินทางของพวกเรากับ แอล ซี ครับ พวกเราเป็นเพียงแค่ทีมใหม่ แต่พวกเราทุ่มเทและให้เวลากับการฝึกซ้อมเพื่อพิสูจน์ตัวเองกันมาก เราโชคดีมากครับที่ได้รับการสนับสนุนนี้ที่จะช่วยผลักดันให้พวกเราเป็นหนึ่งในทีมที่สุดยอดนะครับ ที่ทำให้ทุกคนต้องเกรงขามระดับ Major ให้ได้นะครับ คุณโซเลนได้กล่าวไว้นะครับ ก็หวังว่าโอกาสแก่ผู้เล่นหน้าใหม่ แต่ฝีมือไม่ธรรมดาของ London Conspiracy นะครับ จะครั้งนี้จะช่วยให้เราได้เห็นทีมหน้าใหม่มาฉายแสงในวงการมากขึ้นนะครับ สวัสดีนะครับ เพื่อนๆในช่องแชทด้วยนะครับโอ้ยข่าวต่อมาครับ เทพสายล่างครับ Signature Trust นะครับ สายบนกูไม่เคยโดน ไม่เคยชนะเลย สายล่างกูติดครินะครับ ในการแข่งขัน The Summit สี่ เมื่อวานนี้ครับ ใครที่ได้ดูในช่องทางนี้ก็จะเห็นอยู่นะครับว่า Signature Trust โชว์โหดครับ ชนะ เอ็ม วี พี Phoenix ไปถึง สอง เกมติดนะครับ จากเกาหลีใต้ด้วยนะ เอ็ม วี พี นี่เป็นทีมที่ได้ไป ที ไอ ห้า ด้วยนะครับ โอ้โห แล้วขอบอกว่า เอ็ม วี พี เหมือนเปลี่ยนแค่คนเดียวเอาเดกอนมาใช่ไหมเกมก็จะเป็นเกม สอง เกมรวดครับ ซึ่งเกมแรกครับ เอ็ม วี พี Phoenix ครับ จัดการแบน Night Stalker ของทาง Signature Trust ครับ ซึ่งเป็นแผนหลักในช่วงหลังของทีมไทยครับ ซึ่งทางฝั่ง Signature Trust ก็หยิบ combo ถนัด Tiny ไอ โอ มาเลยครับ และแบน Alchemist เป็น Tiny ไอ โอ ของทาง My Pro นะครับ ซึ่งตัวช่วงแรกเนี่ย Tiny ไอ โอ ของ My Pro ก็ค่อนข้างจะตึงนิดนึงนะครับ โดนกดอยู่สักพักนะครับ แต่พอได้ Blink มาเนี่ย My Pro ก็ฉายแสงออกมาครับทำให้ความโหดเนี่ยออกมานะครับ แล้วก็ตีให้ฝั่งนู้นเนี่ยกด จี จี ไปอย่างรวดเร็วครับ ยี่สิบสอง นาทีนะครับ เกมที่สองครับ เอ็ม วี พี Phoenix เนี่ยแบน ไอ โอ ก่อนเลย เพราะมันเป็นปัญหาสำหรับเกมแรกมากๆครับ ที่คอยเพิ่มเลือดนู่นนี่ Earthshaker เกือบจะตายมีการลิงก์เพิ่มเลือดกันมาในเกมแรกนะครับ ก็แบนไปเลยครับ ซึ่ง Signature Trust ก็เลยเลือกที่จะเล่นแผนที่จะบุกด้วยเล่นเร็วด้วยแล้วก็ล้วงได้ด้วยครับ โดยการมี Drow Ranger ครับ ของราเคลนั่นเอง แล้วก็มีแก๊งโหดของ Centaur Warrunner ของแอปบ้าครับ แต่แอปบ้าเนี่ยเกมจะฝืดนิดนึงนะครับ อืม ในเกมนี้ก็ คิว โอ ครับเล่นลีน่าแต่กลายเป็นว่าถูกไมโปรที่เล่น Queen of Pain ครับ กดดันแล้วก็ solo queue ไปได้ถึงหลายครั้งเลยนะครับ ต้องบอกว่าเกมนี้ไมโปรค่อนข้างจะติด cri มากๆ แล้วก็ Sonic Wave หลายๆ ครั้งสวยมากครับ มีDark Seer นะครับ ในการรวบมาปุ๊บวับว้าก็มา ก็เลยทำให้ทาง เอ็ม วี พี Phoenix เนี่ยไม่ไหว แล้วก็ต้องแพ้ให้เราไปนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในรอบ ชิงชนะเลิศสายล่างแล้วนะครับ หรือว่ารอบรองชนะเลิศนั่นเองนะครับ เป็นผู้จะเจอไปกับผู้ชนะ ไอ้ผู้แพ้ของ Fnatic Mineski ซึ่งผลออกมาแล้วเป็น Mineski แพ้นะครับ ต้องลงมาเจอกับเรานะครับ ในเกมโบสามนะครับ อ่าทำไมรูปมันมีแค่นี้แหละครับ รอบ final นี่แม่ใจไม่แน่ใจว่าโบห้าหรือเปล่า หรือว่าโบสามนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ยังไงนะครับ คู่ต่อไปเนี่ยรอนะครับ รอนะครับ รอว่ามันจะมาวันไหนละกัน ตารางมันยังไม่อัพก็น่าจะไม่มีนะครับ ต่อมาครับ แอล โอ แอล ครับผม วันนี้ ซี เอส โก ช่างภาพของเราเนี่ยไปถ่ายรูปให้ทางทีมบางนาเบอร์เซอร์เกอร์นะครับ ข่าว ซี เอส โก ก็เลยไม่มานะครับ ก็เป็นข่าว แอล โอ แอล กันไปนะครับ รายชื่อทีมพร้อมลุยศึกรายการ แอล โอ แอล ไอ อี เอ็ม San Jose ครับ สองศูนย์หนึ่งห้า ครับ รายการ I Intel Extreme Master San Jose สองศูนย์หนึ่งห้า ครับ ตอนนี้ได้ประกาศรายชื่อ ทีมที่จากทั่วทุกมุมโลก ทั่วทุกมุมโลกครับ ที่จะมาทำการแข่งขัน League of Legends ครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งการแข่งขันนี้จะมีจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายนนั่นเองนะครับ มีทีมอะไรมั่งครับ Fnatic ครับ ไม่พลาดครับทีมนี้ชั้นนำมาก Origin ครับ ยุโรปนั่นเอง Counter Logic Gaming ครับ North America ครับ Solo Mid North America ครับ Jin Air Green Wing นะครับ Korea นะครับ แอล จี ดี Gaming ครับ จากจีนนะครับ ทีมที่น่าสนใจตอนนี้นะครับ ก็ไปติดตามข่าวสารกันได้ว่าทีมตอนนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับ ไปดูกันได้เลยนะครับข่าวสุดท้ายครับ ตอนนี้ใครที่มีตังครับ ทีม Impulse ครับ ประกาศขายทีมอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ มีตังไปซื้อนะครับ อ่า มีตังเนี่ยไปซื้อเลยนะครับ ทีม Impulse ครับ ได้ประกาศขายทีมโดยอเล็กกูครับ เจ้าของทีมนั้นใช้เวลาร่วมเดือนกับการตัดสินใจในการครั้งนี้ครับ ทิปทำให้ผลงาน เอ้ย ครั้งนี้ ที ไอ พี ทำผลงานได้ดีมากๆใน แอล ซี เอส Summer Split ด้วยผลการคว้าแชมป์อันดับ สี่ ครับ มาครอง แต่พวกเขาก็ต้องพลาดท่าพ่ายแพ้กับทีมเขาในและรอบคัดเลือก เอ็น เอ Regional ครับ ส่งผลให้พวกเขานะครับพลาดโอกาสที่จะเข้าร่วมในการแข่งขัน World Champion สองศูนย์หนึ่งห้า ครับ และทางบอร์ดบริหารของทีมครับ ได้แจ้งอีกว่าทางทีมต้องการจะหาผู้มาซื้อทีมนี้ต่ออย่างเร่งด่วนเพื่อจะได้มีเวลาเพียงพอสำหรับการแข่งขัน แอล ซี เอส ในปีหน้าด้วยนะครับ ยังไงก็ เออเป็นกำลังใจให้ทีม Impulse นะครับ หรือว่าทีมทิปนั่นเองนะครับ วันนี้ข่าวเราจบแล้วเรียบร้อยครับ เรามา confirm เกมกันสักหน่อยดีกว่า วันนี้มีคู่อะไรน่าสนใจ Alliance โฟร์ ซี แอล อย่าไปเล่นนะครับ อืมโอ้มีแต่เกมโบสองว่ะ อ่ะ คู่นี้ดีกว่า เวก้าครับ เจอกับ Golden Boy นั่นเอง อันนี้เวก้าน่าจะชนะแหน่ๆ สองศูนย์ นะครับ ยากที่สุด สองหนึ่ง นั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยแหน น่าจะแหนแน่นอนนะครับสำหรับเพื่อนๆ Alliance เอ ที เอ็น ครับ คู่นี้มีสิทธิ์แข่งในเท่าไหร่ สิบสาม ชั่วโมง น่าจะอัปเดตพรุ่งนี้ได้อยู่นะครับ โอ้ย พรุ่งนี้หยุดนี่หว่านะครับ ก็เจอทีม Ultimate Dota ครับ อะไรแอนเจ็บแหนนะครับ เอาแหนก่อนนะครับ เอาคู่แหนก่อน ต่อมาเนี่ยคู่นี้น่าสนใจครับ เอาคู่นี้ที่เอามีอัตรากันเยอะนิดนึง มีคนบอกว่านะครับ Ninja Pajamas จะชนะเยอะมาก เปอร์เซ็นต์เยอะมากครับ แต่ผมว่าไม่ไม่เสมอก็ Empire นะครับ คู่นี้ชาวสวนเชื่อผมนะครับ อืม คู่ต่อไปทีมหนึ่งสองสาม Signature ครับ เราจะไม่พูดแต่ Signature ต้องชนะนะครับ โอเค งั้นวันนี้เรามี อ่า ง่ายๆครับ เวก้า Alliance กับ Alternate Dota นะครับ แล้วก็ Empire Nip ผมว่า Empire น่าสนใจ อันนี้คือ โอ้ น่าสนใจ Empire น่าสนใจ แต่ผมให้แค่ประมาณแค่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน แต่มีสิทธิ์นะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ไม่เสียด้วย นะครับ ที เอ็น ซี โดนกลับปะนี่ ถ้า ที เอ็น ซี แพ้นี่อายเขาเลยนะ ทีมจากประเทศเดียวกันนะครับ อันนี้ถ้าแหน่ก็เอานะครับ ที เอ็น ซี น่าจะได้ มีคู่อะไรที่แบบหนักๆมั่ง ที่สนใจแบบ เนี่ยคู่นี้ก็หนัก โฟร์ ซี แอล Alliance ผมว่ามีสิทธิ์เสมอสูงเลย แต่ Alliance ก็จะมีสิทธิ์ชนะ โฟร์ ซี แอล อยู่ดีแหละครับ ผมเข้าใจแต่ ลงไปก็เสมออะถ้าลง Alliance ก็ได้นะครับ แล้วแต่ แล้วแต่จะทำกันแล้วกัน ซึ่งวันนี้ก็หมดแล้ว วันนี้ใครไปงาน Play Park Fun Fest นะครับ อย่าลืมไปเชียร์ทีมบางนาเบอร์เซอร์เกอร์กันด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้หนึ่งทุ่มตรงนะครับ มีทีมหนึ่งสองสามเจอกับ Signature Trust นะครับ ซึ่งถ่ายทอดสดทางช่องทางนี้แน่นอน เพื่อนๆ อย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ข่าวจบเรียบร้อยแล้วการนั่งเทียนจบเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆ อย่าลืมเล่นกิจกรรมของทุกวันนะครับ ซึ่งวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ วันที่ สามสิบ ใช่ไหมมันเดือนนี้มี สามสิบเอ็ด วัน โอเค วันที่ สามสิบเอ็ด เราจะแจกเป็นแผ่นรองเมาส์ฟลายฟลายกับกระเป๋า Laser Bag แล้วนะครับอ่าเข้าใจนะครับ อ่า แผ่นรองเมาส์นะครับ ที่มันมีไฟติดราคา สองพัน กว่าบาทนะครับ ผมยังไม่มีใช้เลยนะครับ กระเป๋า Laser Bag นะครับ ของมันอันนั้นอันใหญ่ ผมยังมีแค่อันเล็กแค่นี้เองนะครับ ยังไงนะครับ เพื่อนๆนะครับ ห้ามพลาดกิจกรรมนะครับ ตอนนี้รายชื่อมียังไม่มากสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันที่ประมาณ สามสิบ เนี่ย เราจะให้โพสต์ภาพนะครับ นะครับ เป็น signature เนี่ย ใครถ่ายรูปคู่ signature ในงานที่ผ่านมานะครับ โพสต์ภาพนะครับ แล้วก็จะมีสิทธิ์ร่วมลุ้นด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงวันนี้ผม RockLee นะครับ ขออนุญาต ลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงกลับมาพบกันนะครับ วันจันทร์นะครับ ซึ่งขอหยุดวันพรุ่งนี้หนึ่งวันนะครับ เอ้ย มาพบกันตอนถึงทุ่มก่อน แล้วก็เดี๋ยวข่าวเนี่ยมาวันจันทร์อีกทีนึงนะครับ ยังไงขอบคุณเพื่อนๆที่มาดูมากครับ มีความสุขมากๆ อย่าลืมหาข้าวเที่ยงกินด้วยนะครับ วันนี้ผม RockLee ขออนุญาตลาไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวไงเจอกันตอนหนึ่งทุ่มตรงกับ Signature Trust หนึ่ง สอง สาม สวัสดีครับ